MatichonPodcast.
MatichonPodcast สมเด็จไม่รู้จักสุนทรภู่ โดยสุจิตต์ วงษ์เทศ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพไม่รู้จักสุนทรภู่ แต่ทรงแต่งประวัติสุนทรภู่ตามคาดเดาหรือสันนิษฐานจากนิราศที่สุนทรภู่แทรกเล่าเรื่องตนเองไว้ ซึ่งเรื่องนี้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงบอกไว้ในลายพระหัตถ์ลงวันที่ สี่ มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ทูลสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ดังนี้ หม่อมฉันแต่งประวัติก็รับแต่งแต่ประวัติของคนที่คุ้นกัน ถ้าไม่ใช่เช่นนั้นก็ไม่รับแต่ง หม่อมฉันเคยแต่งประวัติของคนที่ไม่รู้จักแต่สุนทรภู่คนเดียวก็กล้าแต่ง ก็เพราะตัวแกเองเล่าเรื่องประวัติของแกไว้ในนิราศที่แกแต่งแทบทุกเรื่อง ได้อาศัยความในนิราศจึงสามารถแต่งประวัติสุนทรภู่ได้ จากสารสมเด็จเล่ม สิบแปด เรื่องนี้เพิ่งพบหลักฐานเมื่อไม่นานมานี้จากได้อ่านข้อเขียนของปัญชลิตโชติกเสถียรและสมยศดวงประทีปชมรมนักโบราณคดีสมัครเล่นเมืองสุพรรณ โดยหนังสือโคลงนิราศสุพรรณฉบับอ่านทวนต้นฉบับสมุดไทยแล้วอ้างอิงลายพระหัตถ์สมเด็จทำให้ผมรู้เป็นครั้งแรกแล้วต้องสืบค้นเพิ่มเติมสุนทรภู่ในประวัติสุนทรภู่มีดวงชะตาและวันเดือนปีเกิดประกอบอยู่ด้วยเป็นเรื่องน่าสงสัย รวมทั้งอารักษ์ขี้เมาชาวบ้านกล่ำเมืองแกลงมีปัญหาต้องทบทวนหลายเรื่องซึ่งผมเคยเขียนไว้ใน Matichon Online เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะยกมาทั้งหมดดังนี้ วันเดือนปีเกิดสุนทรภู่เป็นเรื่องสมมุติ สุนทรภู่เกิดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ต้องเข้าใจตรงกันว่าเป็นวันเดือนปีสมมุติไม่ใช่เรื่องจริง ทั้งนี้เพราะ หนึ่ง ไม่ได้รู้มาจากการจดบันทึกของบิดาและมารดาของสุนทรภู่ และ สอง ไม่ได้รู้มาจากปากคำหรือจากวรรณกรรมที่สุนทรภู่เขียนบอกไว้ วันเดือนปีเกิดของสุนทรภู่ที่รู้จักกันแพร่หลายทุกวันนี้ ได้จากกระบวนการทางโหราพยากรณ์ หรือการคาดคะเนเทียบเคียงดวงชะตาบุคคลมีชื่อเสียงอื่นๆของโหรสมัยเมื่อสุนทรภู่ถึงแก่กรรมไปนานแล้ว ซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพมีพระนิพนธ์บอกไว้ในประวัติสุนทรภู่มีตอนหนึ่งจะคัดมาดังนี้ ดวงชาตามีที่ใช้ในการพยากรณ์ดีร้ายอันจะพึงมีแก่ตัวบุคคล เพราะเชื่อถือกันมาว่า เมื่อพระเคราะห์โคจรเข้าสู่จักราศีเช่นนั้นๆ มักเกิดความดีหรือความชั่วแก่ผู้มีชะตาเช่นนั้นๆ เป็นต้นว่า พระเคราะห์ราหูเข้าสู่ราศีอันเป็นลัคนาของผู้ใด ว่าผู้นั้นมักจะไม่มีความสุขจนกว่าพระเคราะห์ราหูจะพ้นจากราศีนั้นไป ดังนี้เป็นตัวอย่าง อาศัยความเชื่อในข้อนี้จึงมีวิธีขับสอบดวงชะตาหาความรู้ว่า เคราะห์ดีและเคราะห์ร้ายประการใด ยังมีความเชื่อถือกันมาแต่ก่อนอีกอย่างหนึ่งว่า ดวงชะตาของผู้ใดอาจจะส่อให้รู้ได้ว่า บุคคลนั้นจะดีหรือชั่ว และที่สุดจะมีอายุยืนหรือสั้นลง ความเชื่ออย่างที่ว่านี้เกิดแต่เอาดวงชะตาของผู้ที่มีเรื่องประวัติอันปรากฏว่าเป็นคนดีหรือคนชั่วในอดีตกาลมาเป็นหลักสำหรับเทียบเคียงกับดวงชะตาที่จะพยากรณ์ ถ้าเห็นคล้ายคลึงกับดวงชะตาตัวอย่างข้างฝ่ายคนดี ก็พยากรณ์ว่าจะดี ถ้าไปคล้ายคลึงกับดวงชะตาของข้างฝ่ายพวกชั่ว ก็พยากรณ์ว่าจะชั่วเป็นเค้าความ ผู้ที่นิยมพยากรณ์อย่างว่านี้ เมื่อเห็นใครเป็นคนทรงคุณ หรือให้โทษอย่างวิสามัญ มักสืบวันและเวลาเกิดของผู้นั้น ผูกดวงชะตาลงตำราไว้เป็นตัวอย่าง สำหรับใช้เปรียบเทียบในการพยากรณ์ดวงชะตาของบุคคลต่างๆ ทั้งข้างดีและข้างชั่ว จึงมีอยู่ในตำราเป็นอันมาก และมักมีคำจดบอกไว้ว่า เป็นผู้มีคุณหรือมีโทษอย่างนั้นๆด้วย ที่ดวงชะตาของสุนทรภู่มีอยู่ในตำราดวงชะตานั้น คงเป็นเพราะผู้พยากรณ์แต่ก่อนเห็นว่า สุนทรภู่ทรงคุณสมบัติในกระบวนแต่งกลอนเป็นอย่างวิเศษ นับว่าเป็นวิสามัญบุรุษผู้หนึ่ง แต่จดจำคำอธิบาย แถมไว้ข้างใต้ดวงชะตาว่า สุนทรภู่อาลักษ์ขี้เมา ดังนี้ด้วย หมายความว่าเป็นผู้ทรงทั้งความดีและความชั่วระคนปนกัน อันเป็นความจริงตามเรื่องประวัติของสุนทรภู่ จากพระนิพนธ์ของสมเด็จอธิบายที่มาของดวงชะตาสุนทรภู่ เป็นอันรู้ต้นตอกรณี สุนทรภู่อาลักษ์ขี้เมา ว่ามาจากโหราพยากรณ์ ซึ่งหมายความว่าไม่ได้มาจากประวัติจริงของสุนทรภู่ อย่างนี้อยู่ในข่ายเฟกนิวส์ไหม
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ